สวัสดีครับ ผมนายธนาพัฒน์จำวงศ์รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่สองสี่ ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอขั้นตอนและวิธีการทำน้ำเงี้ยวพร้อมสรุปรสชาติอาหารครับ ขั้นตอนแรกเราใส่พริกน้ำเงี้ยว จากนั้นผัดกับน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่กระดูกซี่โครงหมูลงไปนะครับ ผัดให้มันสุกประมาณหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ทั่วหมู ตามด้วยรากผักชี ซุปก้อนหมู แล้วก็คนให้เข้ากัน ปิดฝาให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ตามด้วยดอกงิ้ว ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ คนให้เข้ากัน ต้มจนกระดูกหมูเปื่อย จากนั้นเราก็ใส่เลือดตับหรือเลือดไก่ตามได้เลย ตามใจชอบครับ ตามด้วยมะเขือเทศ ปรุงรสด้วยซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย เกลือครับผม คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับรสชาติของขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยขนมจีนมีรสชาติที่นัวและกลมกล่อมมากครับ เหมาะสำหรับชาวเหนือ มีความเผ็ดนิดหน่อยจากเครื่องเทศ อาจจะเค็มนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เปรี้ยวแต่เปรี้ยวพอดี พอกินคู่กับผักเนี่ยสามารถตัดเลี่ยนได้ ส่วนตัวผมว่าขนมจีนเนี่ยต้องอยู่ที่เครื่องครับ เพราะว่าถ้าเครื่องถึงเนี่ยขนมจีนก็จะนัวและอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับผม